แล้วมาบอกอย่างนี้แล้วเราจะไปเลือกตรงไหนล่ะคุณมัดมือชกพวกเราคุณให้พวกเรา
เราต้องใช้ประจำวันด้วย
ต้องซื้อต้องกินแบบนี้
บังคับ
แล้วคุณก็เก็บเงินจากพวกนี้ไป ถ้าสินค้าถ้าตาเนี้ยนะมันติดแบบไม่ต้องเสียเงินเลยคุณให้เขาติดได้ฟรีๆเนี่ย
จะไม่ว่าเลย
เราก็จะไม่ว่าเราจะไม่มีปัญหาอะไรเลยอันนี้มันต้องเสียเงินแล้วไม่ใช่เสียน้อยๆแล้วเสียตลอดเสียทุกเดือนเสียทุกปีแล้วยังในอนาคตคุณก็ร่างกฎหมายเตรียมเอาไว้แล้วคุณจะไปเก็บเงินจากกำไรสุทธิที่เขาได้อีก แล้วอย่างนี้ผู้ประกอบการเขาจะไม่เอามารวมเป็นต้นทุนในปีหน้าต่อไปเหรอสินค้ามันก็จะต้องเพิ่มขึ้นอีกใช่ไหม แล้วพวกเราก็จะต้องจ่ายของแพงขึ้นอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมันเป็นต้นเหตุที่ทำให้ค่าครองชีพของพวกเราเนี่ยสูงขึ้นแค่นี้พวกเราก็ลำบากกันมากพออยู่แล้วอะ
คนกลุ่มน้อยอ่ะ
แล้วเราจะต้องมาเสียเงินจ่ายเล็กจ่ายน้อยให้กับพวกคุณนี่อีก
คนกลุ่มน้อยมาเอาเปรียบคนกลุ่มมาก
รวมๆกันเข้าไปหลายๆรายการเนี่ยมันเป็นเงินเท่าไหร่ไม่อย่างนั้นปีปีหนึ่งอ่ะคุณจะเก็บได้เป็นแสนแสนล้านเหรอคะ
ใช่
เงินเป็นแสนแสนล้านเนี่ยมันไม่ใช่น้อยเลยนะคุณได้เงินไปภาษีคุณก็ไม่จ่ายเข้าประเทศเลยสักบาทหนึ่งในขณะที่คุณเอาเงินของประเทศเนี่ยไปสนับสนุนสินค้าตาฮาลาลเอาเงินของประเทศเนี่ยไปส่งเสริมกิจการฮาลาลของคุณไปทำวิทยาศาสตร์ฮาลาลอะไรของคุณซึ่งเราก็ไม่เข้าใจเลยว่าฮาลาลน่ะมันวิทยาศาสตร์ตรงไหนแล้วคุณไปเปิดฮาลาลอยู่ในมหาวิทยาลัยอ่ะ
คน
มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ใช่ไหมคุณไปเปิดอยู่ได้ยังไง
ช่วยกลางกร คิดได้ยังไง
คุณเป็นหน่วยงานเป็นเหมือนกับผู้ประกอบการหนึ่งแต่คุณได้อภิสิทธิ์อะไรคุณถึงได้ไปเปิดกิจการวิทยาศาสตร์ฮาลาลอยู่ในมหาวิทยาลัย
ใช้เงินภาษีของคนไทยด้วยค่ะ คนหมู่น้อยมาเอาเปรียบคนหมู่มากไม่อายใจบ้างหรือไงมาใส่แผ่นดินไทยเขาอยู่แต่มาเอาเปรียบเขา
คุณไปเปิด ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลอยู่ในมหาวิทยาลัยแล้วคุณก็ใช้เงินงบประมาณของรัฐบาลในการทำตรงนี้วิจัยตรงนี้อะไรของคุณก็ไม่รู้แต่ฉันรู้ว่าเงินตรงนี้มันไม่ใช่เงินที่คุณเอามาลงทุนเองมันเป็นเงินของประเทศที่คุณเอาไปลงทุนไปพัฒนาไปทำอะไรของคุณแล้วคุณก็ยังมีโครงการจะทำโลจิสติกฮาลาลอะไรของคุณอีกมันไปเกี่ยวอะไรคุณขยายผลแค่เรื่องฮาลาลแค่อาหารแค่ไม่กี่ชนิด
คิดได้ยังไง แผ่นดินไทย แผ่นดินพุทธ
แค่เรื่องฮาลาลที่มีข้อจำกัดของคุณแค่4ข้อแล้วคุณเอามาขยายผลหากินกับคนไทยพุทธหากินเข้ากระเป๋าของคุณปีหนึ่งเป็นแสนแสนล้านเนี่ยนะ เงินเป็นแสนแสนล้านเนี่ยคุณเอาไปทำอะไรคะภาษีไม่จ่ายแล้วก็ไม่ได้เข้ารัฐเลยสักบาทหนึ่ง
ไม่ได้มาบริหารประเทศชาติไทยด้วยคุณเอาไปทำอะไรสร้างมัสยิด หรือว่าไปอะไรไปทำอะไร
แล้ว คุณก็ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้กับประเทศชาติเลย
มาทำลายชาติไทยพุทธศาสนาด้วยพระมหากษัตริย์ด้วยสามสถาบันพวกคุณทำลายหมดเลยไม่เหลือ
เรา
เงินจากตราฮาลาลขายได้ปีละ300,000 ล้านบาทค่ะแล้วเงินไปไหนคะไปทำอะไรคะ ช่วยตอบหน่อยค่ะ
ไม่ว่าคุณจะเอาเงินตรงนี้ไปทำอะไรก็แล้วแต่ แต่มันเป็นเงินที่พวกเราไม่ได้เต็มใจจ่ายให้กับพวกคุณ แล้วคุณก็มาเก็บเงินกับคนที่เป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ ซึ่งเป็นคนไทยพุทธ ทำให้สินค้าของพวกเราเนี่ยแพงขึ้น เราจะต้องมีค่าใช้จ่าย ต้องเสียค่าครองชีพสูงขึ้น
20 ชิ้นก็200นะ หน้าตาฮาลาล
เราไม่ต้องการที่จะต้องมาเสียเงินตรงนี้ เราก็มีสิทธิ์ที่จะซื้อสินค้าที่จะใช้สินค้าที่มันเหมาะกับพวกเรา อย่ามามัดมือชกพวกเราแบบนี้ วันนี้เราถึงได้เดินทางมาที่นี่สคบ.
สคบ
เพื่อจะมาเรียกร้องสิทธิ์ของเรา เพื่อที่จะมาขอให้เขาตรวจสอบ
ร้ องทุกข์ร้องทุกข์
ทำไมถึงต้องให้เราต้องมาเสียเงินค่าตาฮาลานี้ มันไม่ได้ใช่เรื่องจำเป็นสำหรับพวกเราเลย